สวัสดีครับ พบกับผมครับร้านป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับ วันนี้มี 4 ประตูมาอีกแล้วนะครับ 4 ประตูนาวาร่าเครื่อง 2005 นะครับคันนี้แอร์เย็น เพลงเพราะนะครับ กระจกไฟฟ้าเลื่อนได้ปกติทุกอย่าง ระบบปกติทุกอย่างนะครับ ราคาบอกเลยแล้วกันนะครับ 149,000 บาทนะครับคันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับนาวาร่าสีดำนะครับ เครื่อง 2005 นะครับ YD 25นะ นี่พวงมาลัย power นะครับ เป็นพวงมาลัย power air นี่คือเย็นเจี๊ยบเลยขับทางไกลได้สบายนะครับคันนี้ มาดูตัวรถรอบคัน ดูตัวรถรอบคันว่าสภาพสวยแค่ไหนนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ4ประตูมาอีกแล้วนะ ราคาเล้าๆ149,000 บาทนะครับ นี่พารีวิวตัวรถรอบคันก่อน เดี๋ยวมาดู สภาพห้องเครื่องนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ สวยๆงามๆเนียนๆนะครับ ใครหาอยู่ เดี๋ยวพาดูฝั่งขวาของตัวรถก่อนเลย แก้มฝั่งขวา คือไม่มีรอยบุบนะครับ รถไม่มีรอยบุบ แต่ก็จะมีรอยขนแมว บ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แก้มฝั่งขวาคือเนียนนะครับ สะอาดตานะครับ ประตูฝั่งขวาสติกเกอร์เขาก็ยังอยู่ครบนะครับ บันไดก็มีมาให้ครบนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟถอยออกปกติทุกอย่าง ระบบไฟออกปกตินะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รถยืนสวยมากนะครับ รถยืนสวยมาก จะประมาณนี้นะ ใครหาบอดี้ใหญ่ๆสวยๆนะครับ รถพร้อมใช้งานคันนี้ ให้ทันให้ไวเลยนะครับ Nissan Navara นะครับถึกทนอยู่แล้วนะครับ อึดทน จะประมาณนี้นะครับ ล้อก็เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อก็เป็นล้อแม็กยางเหลือใช้ทั้ง4เส้นนะครับ ยางเป็น265นะครับ ทับ65ขอบ17นะครับ เป็นล้อแม็กแม็กก็สวยๆเนียนๆนะครับ จะประมาณนี้นะ อย่าพาดูมาซับภายในประตู ฝั่งขวาของตัวรถกัน รถก็ยังไม่ทำความสะอาดอะไรนะ ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับรีโมทก็เป็น รีโมทไฟฟ้าเหรอเขาเรียกเป็นรีโมทไฟฟ้านะครับ เป็นรีโมทเป็นรีโมทเปิดปิดด้วยรีโมทได้นะครับซับภายในประตูก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยสวยๆงามๆเนียนๆนะครับ เบาะก็ ยังไม่ทำความสะอาดให้นะครับ รถยังไม่ทำความสะอาดเลยนะครับเบาะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวทำความสะอาดให้เข้า คาแคร์ให้อีกทีนะครับ เรือนไมล์ออกปกติทุกอย่างนะครับคอนโซลหน้าคือสวยงามนะครับแต่ออกด้วยนะครับ รถสวยๆงามๆเนียนๆห้ามพลาดเลย4ประตูคันนี้ นะ นี่ ประตูหลังก็จะประมาณนี้นะครับบันไดก็มีมาให้ครบนะ เดี๋ยวพาดูซับภายในประตูนะครับ อันนี้คือประตูหลังฝั่งขวานะครับ ให้ดูกันชัดๆนะเนี่ยยังไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ รีบมารีวิวให้ลูกค้าและ FC ทุกคนนะครับ เบาะก็หลังก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมแถมพรมให้อีกเช่นเคยนะแถมพรมราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวแถมให้นะประตูก็เปิดปิดง่ายนะครับ รถยืนสวยงามนะครับรถยืนสวยงามพร้อมใช้งานนะครับเดินทางไกลได้สบายนะครับ เดินทางไกลได้สบาย ไฟท้ายก็สวยงามนะครับไม่มีรอยแตกรอยยิ้มอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ ดูข้างหลังกันบ้าง นี่ โลโก้นิสสันก็ยังอยู่ครบนะครับ Nissan Navara นะ SE นะครับนี่ รถยืนสวยๆนะคันนี้นะ ยืนสวยๆเนียนๆนะครับ กันชนท้ายก็มีมาให้ครบนะ กันชนท้ายก็มีมาให้ครบนี่ สวยๆงามๆเนียนๆนะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้ครบนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ไว้ขนของนะครับจะได้ ไม่เป็นรอยนะครับ ที่ยึดของก็มีมาให้นะครับ จะประมาณนี้เลยนะ ปิดง่ายเปิดง่ายนะ สวยๆเนียนๆนะครับรอยบุบไม่มีคันนี้ รถยืนสวยงามมาก อันนี้คือฝั่งซ้ายของตัวรถนะยางผมบอกเลยว่าร่องลึกๆเนี่ยให้ดูกันชัดๆนะครับ เนี่ยร่องเหลือลึกๆใช้งานยาวๆไม่ต้องไปเปลี่ยนล้อก็เป็นล้อแม็กสวยงามด้วยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ สีดำคือสียอดนิยมอยู่แล้วนะครับ จะประมาณนี้นะ นี่ Nissan Navara นะครับเครื่อง 2,500 นะตัวนี้4ประตูสีดำ ขับทางไกลได้สบายนะครับแอร์เย็นด้วยนะครับ มา กระบะก็ ไร้รอยไร้ตำหนินะครับ แต่ก็จะมีรอยขนหมอกขนแมวบ้างนะครับตามการใช้งานนะ ดูซับภายในประตูกันบ้าง นี่ ซับภายในประตูก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับนะสวยๆเนียนๆ นี่ ห้องผู้โดยสารก็ประมาณนี้ <coughs> ไม่สบายนิดหน่อยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ประตูฝั่งซ้าย ข้างหน้านะครับสติกเกอร์เขาก็มีมาให้ครบนะ ประตูเปิดง่ายนะครับ ซับภายในประตูนะครับ ฝั่งซ้าย นี่ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคอนโซลคือสวยงามนะครับสวยงาม แอร์คือเย็นเกียร์เข้าง่ายนะครับ รถเดิมๆครับคันนี้ สีก็ จะประมาณนี้เดิมๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วชายบันไดก็มีมาให้ครบนะครับ ครบๆเลย นี่ แก้มฝั่งซ้ายก็สวยงามนะ ฟิล์มก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มนะครับ รถยืนสวยนะครับรถยืนสวยงามมากนะ ก็จะประมาณนี้นี่ นะครับ ไฟตาก็ขาวนะครับขาวไม่มีรอยเหลืองไม่มีเหลืองเลยนะครับ ไฟออกปกติทุกอย่างนะครับกระจังหน้าก็เป็นรังผึ้งไม่มีตรงมีแตกเป็นโครเมียมด้วยนะครับโลโก้เขานิสสันก็ยังอยู่ครบนะครับ ช่วงล่างแน่นกริกนะครับกระบะนี่ทนทานแน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู มาถือกล้องให้หน่อย นี่ จะประมาณนี้เลยเอาประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ อย่าเข้ามา เดี๋ยว นี่ ห้องเครื่องคือ ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ทำความสะอาดก็จะประมาณนี้เลยนะครับยังไม่ทำความสะอาดเลยนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับว่าสภาพเครื่องมันเป็นยังไงนะ โอเค นี่จะประมาณนี้นะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับสตาร์ทเครื่องให้ฟัง คันนี้คือขับทางไกลได้สบายนะครับรถเป็นปี 08 นะรถปี 08 นะครับ รถพร้อมใช้งานการันตีเลยว่ารถสภาพดีมากนะครับสภาพดีมากนะครับ ใครหาอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับนี่ คันหน้าก็เป็นคันหน้าเดิมนะครับแผ่นเพจเดิมนะครับ เพจเดิมนะครับฝากระโปรงก็กันความร้อนมีมาให้ครบนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ค ยังอยู่ครบนะครับ งามเนียนๆนะครับให้ดูกันชัดๆนะ ขนาดรถยังไม่ทำความสะอาดห้องเครื่อง ก็สวยประมาณนี้นะครับ ทำความสะอาดไปก็จะสวยงามแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดราคาแล้วนะทีนี้นะจะเปิดราคาแล้วดับเครื่องเลย เครื่องเงียบนะครับ สตาร์ทอีกรอบดิขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบนะครับ นี่ ควันไม่ออกนะครับน้ำ นี่นิ่ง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 นะครับ จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้เลยสวยงามๆเนียนๆโอเคดับเครื่องเลย โอเค อ่ะมาจับกล้องไว้มาจับกล้องมาจับกล้อง จะประมาณนี้เลย Nissan Navara ของเราสวยงามสีดำนะครับตัวนี้เป็นสีดำ นี่เป็นสีดำ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาแล้ว เปิดราคาแล้วนะครับ สตาร์ทเข้ามา เปิดราคาแล้วเลยแล้วกันนะครับ Nissan Navara นะครับสีดำ คันนี้ปี 08 นะครับเครื่อง 2005 YD 25 นะครับ ราคา 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทสภาพก็ตามสภาพประมาณนี้สียังไม่สีสวยนะครับแต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะราคาก็โทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทร 0655369898 0854534434 add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับแล้วก็ Facebook ผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ